พอมีน้ำตามาปุ๊บหน้าดูเล็กลงหน้าดูแบบกระชับขึ้นมีมิติมากยิ่งขึ้นแก้มดูลดลงไปแล้วอะดูดิตรงนี้คือเน้นย้ำมากนะครับผมจะบอกเทคนิค สวัสดีครับมาเจอกับไมค์ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผมก็วันนี้นะครับเห็นหน้าปกไปแล้วแหละว่าจะมาทำอะไรเนาะก็วันนี้นะครับไมค์ก็จะมาแชร์ trick การเฉดดิ้งหน้าสำหรับผู้ชายกันนะครับผมการเฉดดิ้งหน้าของผู้ชายเนี่ยทำไปเพื่ออะไรหน้าดูเล็กลงลดแก้มโครงหน้าดูชัดขึ้นจมูกดูโด่งขึ้นครับผมแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งการเฉดดิ้งหน้าครับเป็นเทคนิคหนึ่งเนี่ยที่ไมค์เนี่ยทำบ่อยมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นการออกไปถ่ายงานแต่งหน้าออกงานนะครับหรือแม้กระทั่ง everyday look เนี่ยมันก็มีการใช้เทคนิคของเฉดดิ้งด้วยนะครับแต่ว่ารอบนี้ครับไมค์จะมาแชร์ trick สำหรับแบบมือใหม่มากๆเริ่มต้นยังไม่เคยรู้เลยครับว่า
Shading คืออะไรทำยังไงอุปกรณ์มีอะไรบ้างการเลือกสีเป็นยังไงนะครับผม
แต่ใครนะครับที่แบบว่ามี skill การแต่งหน้าแล้วเบื้องต้นเนี่ยอยากจะแบบมีความ advance มากยิ่งขึ้นหรือว่าอยากรู้เทคนิคเกี่ยวกับการแต่งหน้าของผู้ชายครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวไมค์เนี่ยจะมาแชร์ต่อนะอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่งกันดีนะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะงั้นครับคลิปนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่ใช่ไหมครับอย่างแรกครับเราต้องรู้ก่อนครับว่าการเฉดดิ้งนะครับมีอะไรบ้างเนาะมันจะมี2อย่างครับเหมือนการแต่งหน้าเลยก็จะมีเนื้อครีม ก็จะมีเนื้อครีมกับเนื้อแป้งนะครับผมเหมือนการแต่งหน้าแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันครับคือสีที่เราเลือกมาใช้กับอุปกรณ์ที่เอามาใช้กันนะซึ่งสีของเฉดดิ้งครับผมคือมันจะเป็นสีแป้งนี่แหละมันจะเป็นสีที่เข้มกว่าปกติของเราสีน้ำตาลเข้มนะครับกับสีน้ำตาลอ่อนประมาณนี้ เห็นปะอาจจะแบบเอ๊ะมันดูต่างกันมากเลยมันจะสามารถเฉดได้หรอนะครับผมแล้วด้านเนี้ยมันคือน้ำตาลอ่อนจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเทียบไปดูฝั่งเนี้ยมันคือแป้งที่ไม่ใช้ทาแป้งทาหน้าปกติอันนี้คือฝั่งที่เอามาเฉดคือสีเนี้ยครับมันจะเข้มซึ่งมือใหม่ครับแนะนำให้เอาแป้งที่มีความต่างครับผมประมาณนี้เนี่ยกำลังดีครับเพราะถ้าเกิดเราลงน้ำหนักผิดไปหรือน้ำหนักมากเกินไปครับอาจจะทำให้มีความโป๊ะเกิดขึ้นได้เนาะและอีกสิ่งหนึ่งครับคือแปรงเนี่ยคือสำคัญมากนะครับแปรงครับต้องเป็นแปรงประมาณนี้เนาะแล้วก็มีความตัดลงมาแบบนี้ซึ่งจะแตกต่างกับตัวแปรงที่เอาไว้ทาแป้งนะครับมันจะมีความฟุ้งๆถูกปะส่วนใครที่มือใหม่มากๆนะครับยังไม่รู้ว่าแปรงแต่งหน้าเนี่ยแต่ละอันผู้ชายต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมจำเป็นต้องใช้ทุกอันไหมซึ่งไมค์ครับเคยแชร์ไปแล้วครับว่าแปรงแต่ละอันเนี่ยอันไหนใช้กับส่วนไหนของใบหน้านะครับผมก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวไมค์เนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะเพราะงั้นวันนี้ไมค์ก็จะใช้แค่2อย่างครับคือแปรงเฉดดิ้งแบบนี้กับแป้งสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับอ่ะขั้นตอนเป็นยังไงไปเริ่มกัน อย่างแรกนะครับก็คือการเฉดดิ้งหน้านะครับผมขั้นตอนทำตอนไหนนะครับก็คือหลังจากที่เราเนี่ยมีการทาครีมบำรุงทากันแดดทารองพื้นสำหรับบางคนเนาะทุกอย่างลงเนื้อครีมหมดแล้วเนี่ยยกเว้นการเขียนคิ้วนะเราก็จะต้องมาลงเฉดดิ้งหน้าเป็นขั้นตอนต่อไปครับซึ่งการเฉดดิ้งหน้าสำหรับไม้นะครับผมจะลงก่อนการทาแป้งเทคนิคไม้แล้วกันนะก็คือเมื่อเราเฉดไปใช่ไหมครับเราก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะแบบมีความหนาหรือเยอะไปหรือเปล่าแต่เมื่อเราลงแป้งตามไปครับมันจะช่วยทำให้บริเวณที่เราเฉดเนี่ยมีความ drop มากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างแรกวันนี้มันจะมาใช้สีน้ำตาลเข้มแล้วกันครับผมจะได้เห็นว่า มิติที่เราเฉดเนี่ยครับเป็นยังไงเนาะการ shading คือการที่ทำให้กรอบหน้าเราเล็กลงนะแปลว่าเราต้องทำบริเวณกรอบหน้าเราให้มันเล็กลงคือการลดมิติตรงเนี้ยนึกออกปะอ่ะทำให้ดูกันดีกว่าอันนี้ส่วนนี้ง่ายส่วนนี้ง่ายให้เรานะครับแป้งจุ่มไปในแป้งแบบนี้แล้วเคาะอย่างนี้ประมาณ2เคาะปึ้งปึ้งเพื่อให้ตัว แป้งเนี่ยครับมันไม่เยอะมากเกินไปแป้งทำไมมันคำใกล้กันขนาดนั้นล่ะหน้าผากนะครับผมให้เราเนี่ยครับเฉดลงมาอย่างนี้เฉดอย่างเงี้ย แบ่งครึ่งซ้ายกับขวาแบ่งครึ่งปุ๊บไปทางซ้ายให้สะบัดให้ตวัดไปทางซ้ายนี่ คือไม่จำเป็นต้องเข้มมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเข้มมากเกินไปนะครับมันจะมีโอกาสโปะได้นะครับค่อยๆเบรนไปแล้วกันแต่ว่าตัวนี้ครับมันไม่ใช่เป็นตัวที่เอามาทำให้เราปั๊มตรงนี้นะครับใครที่แบบว่าเถิกมากแบบไม้เนี่ยให้อาหารตัวปั๊มที่มันเป็นตัวปั๊มเฉพาะนะครับผมมันจะช่วยได้มากกว่านะซึ่งบริเวณหน้าผากนะครับจริงๆไม่ต้องซีเรียสมากซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นบริเวณตรงกรอบหน้ากันดีกว่าตรงนี้คือเน้นย้ำมากนะครับผมจะบอกเทคนิคซึ่งเราเนี่ยครับจะใช้ตัวเฉดเนี่ยครับเฉดมาอย่างนี้ตามปากจู ดูดปากเห็นปะ มันจะมีเหมือนโครงแต่ละคนนะเป็นอย่างเงี้ยให้เราเริ่มจากตรงโหนกนี้เลยนะเราจะลากมาประมาณนี้และตรงนี้มันจะพับมันจะมีเหมือนตุ่มๆมาลองจับดูดิให้เราสะบัดลงมาทางนี้ เทคนิคนี้ได้มาจากช่างแต่งหน้าเลยนะครับผู้ชายครับเราจะไม่ได้เฉดเหมือนผู้หญิงที่มันแบบสะบัดสะบัดสะบัดอย่างนี้ปุ๊บถูกปะแต่เราจะมีทำให้ตรงนี้ครับมันมีความแบบหน้าดูมีกรามมากยิ่งขึ้นหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นแบบชายแท้ประมาณนั้นนี่มาปุ๊บเราเคาะบักจู ปุ๊บ สะบัดลง ปุ๊บสะบัดลงและอีกสิ่งหนึ่งครับตอนเมื่อเราเอาแปรงนะครับมาโดนบนหน้านะครับเราอย่ากดแปรงแรงอย่างนี้นะแค่ปลายแตะแล้วก็ลากแล้วก็สะบัดซึ่งประมาณนี้ปุ๊บให้เราเนี่ยครับเอาตรงนี้มาสะบัดอย่างนี้ต่อ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราเฉดไปหน้าเราเนี่ยครับจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นและหน้าดูเล็กลงหน้าดูมีกรามชัดมากยิ่งขึ้นนะอีกอันนึงครับบริเวณกรามเหมือนกันแต่บริเวณกรามเนี่ยครับเราจะง่ายหน่อยคือเฉดมาทางนี้เลยแต่ว่าไม่เกินบริเวณตรงที่มันตรงกับปลายปากอย่างเงี้ยอาจทำให้คางเราเนี่ยตันได้นะครับ เราอย่าถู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 อย่างนี้นะครับผมหรือว่ามีการม้วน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 มาอาจทำให้แป้งนะครับมันกลายเป็นวงวงวงแล้วก็ม้วนม้วนได้ให้เราแบบสะบัดมาทางทิศเดียวเท่านั้นนี่หน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเฉดปุ๊บกรามเริ่มชัดจะมีหลักๆแค่นี้แหละโหนกกรามอีกอันหนึงคือจมูกครับจมูก ตรงจมูกเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบมากเพราะว่าไม้เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องจมูกข้างหน้านะครับดูใหญ่ไม้ก็จะเอาเหมือนกันแต่ว่าใช้แปรงแบบนี้นะแปรงที่มันเป็นแปรงหัวเล็กกว่าเนาะ feel แบบว่า100 200เขาสามารถใช้ได้นะครับผู้ชายไม่ซีเรียสนะทีนี้ครับการเคาะเนี่ยเหมือนกันครับมันก็คือการที่เราเอาแปรงจุ่มกับ
แปรงจุ่มกับ
แป้งเอ้ยพูดถูกแล้ว แล้วก็เอามานี่ครับแล้วก็มีการเคาะ3อันเหมือนเดิมทีนี้การไล่ลงนะครับผมไม่เอาไล่ตั้งแต่บนลงล่าง สะบัดไปด้านข้างๆอ่ะเพื่อเป็นการ blend แกนกลางคือตรงนี้ไอ้บริเวณที่มันมองไม่เห็นแกนกลางอ่ะเห็นปะเงาตกกระทบพอดี นี่จริงๆตั้งแต่หัวตายันตรงปลายจมูกได้เลยนะก็ blend มาทางด้านข้างมีมิติมากขึ้นแล้วว่ะนี่คือข้างเดียวนะไอ้ดูพอมีน้ำตามาปุ๊บหน้าดูเล็กลงหน้าดูแบบกระชับขึ้นมีมิติมากยิ่งขึ้นแก้มดูลดลงไปแล้วว่ะดูดิ คือในกล้องมันเห็นไหมอะเดี๋ยวข้างนี้ทำเข้มขึ้นแล้วกันสรุปหน้าดำทวนอีกรอบนึงครับด้านข้าง คือไม่ชอบมากอ่ะหน้าไม่ดูแบบว่าแก้มไม่มีหน้าดูแบบเล็กกระชับขึ้นนี่ครับคือเทคนิคดาราที่เขาทำกันนะครับผมอ๋อคือถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาเนื้อคอนซีลเลอร์หรือว่าเนื้อ stick มานะครับมาปื้ด blend ไม่ดีอะครับมันจะกลายเป็นแท่งมากกว่าเดิมเนาะนี่คือการเฉดดิ้งหน้านะครับผมทำให้หน้าเนี่ยนะครับดูมีมิติมากขึ้นแต่อย่าลืมเอาแป้งสีเดียวกับไม่เอามาถูกสีเพราะว่าเนี่ยเอาถูกแล้วแป้งสีเดียวกับผิวหน้านะครับ blend ไปเพื่อลดโอกาสการโป๊ะของการเฉดหน้าเราเมื่อกี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่ากังวลเนาะคือไม้เนี่ยครับเคยไปออกกองละครมาครับเขาแต่งหน้าไม้ทีนะครับคือแบบแต่งหน้าหนามากเป็นแท่งเป็นกรามเป็นชัดครับผมตัวจริงดูหนาแต่ในกล้องคือแบบหล่อเป๊ะมากนะครับผมแต่ว่าการที่ไม้จะมาแชร์เทคนิคนี้ครับคือการแต่งหน้าแบบ everyday look เราไม่ต้องแต่งหนามากโอเค เรียบร้อยครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับนี่การเฉดหน้านะครับเห็นปะแค่เราครับมีการแบบเพิ่มมิติไปรู้มุมองศาการเฉดหน้ามากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ทำให้หน้าเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นจมูกโด่งขึ้นแก้มหายไปแล้วก็ถ่ายรูปที่มันขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าไม่อยากรู้ครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผมมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเกิดมีประโยชน์มากเลยครับผมสามารถคอมเมนต์บอกมาได้ก็คือ10คะแนนหรือว่าคลิปนี้เนี่ยฟังยากเข้าใจยากไม่มีความรู้เลยครับพี่1ถึง10ให้คะแนนคลิปนี้เนี่ยกี่คะแนนครับก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับเพราะงั้นครับวันนี้เนี่ยไม้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครอยากจะรู้เทคนิคผู้ชายครั้งต่อไปครับใน9หมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาร้างสวมนอนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เหมือนกันแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ เฉดดิ้งหน้ามีมิติมากขึ้นหน้าเล็กจมูกโด่งกรามชัดว้าว บ๊ายบาย